สวัสดีครับ พบกับช่อง คุ้มตาแหล่ FC แบหน่อยครับ อ่าลูกสาวมาแล้วครับ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ มาหลายแล้วครับเพิ่นมา รอลูกสาว
พวกไปดูตัวเลขทีหลังบอก
ลูกสาว
ไม่แดดร้อนขนลุกบ่นี่
เต็มตังแล้ว
เอา
ไปแล้วได้แล้ว เซ็ตแล้ว
ตื่นเต้นหรือเปล่า ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตามมาตั้งนานแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มลังมา เรื่อยๆครับ
เห็นหมดเลยนะอุ้ยกันไปไปเสียถ่ายรูปกับเสียนนท์
ไปถ่ายด้วยเหรอครับเพิ่นถ่ายเพิ่นถ่ายคลิปอยู่
เสียนนท์
เพิ่นถ่ายคลิปอยู่ครับ
ส่งให้นะเอาโทรศัพท์ให้ ให้หมูยิงเด้อพี่เลี้ยงเขานะเออนั่นละ
ลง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 ไปแล้วคลิปพ่อลุงเมื่อคืนนี้
ราคาด้วย เล็กน่ารัก
พ่อลุงเมื่อคืนเนี่ยเป็นคนไทยเองนะครับลงไปเรียบร้อยแล้ว ติดตามได้ครับ
ยังเด้อบอกยังเด้อครับ
ครับนะครับลง
ตามภาพครับ
ตามภาพเด้อครับพี่น้อง
ความ
ถ่ายภาพบรรยาย
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับมารับชม
ต้องจับ ต้องจับสาย มือนี้มือนี้สั่นเป็นมือนี้สั่น หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมือ
ชุดช่วงชุดชุดผู้ข้างหลังนั่นวะ ชุดผู้ข้างหลัง
เอาเสื้อมาแล้วอ่ะ คุณได้ก่อน
ชุดไทย
เสื้อทำไมคุณทำไมตัวเล็กจัง
ลูกสาวนี่จมอยู่
ลูกสาวจมมาเอาเสื้อตัวใหญ่มาให้นะ
ย่างหาพอย่างหาหาย่างหาพ่อพ่อเอาเสื้อให้หนูพิษ เสื้อตัวใหญ่
ไม่ไงดอกก็ดีเลย
ว่าจะเปลี่ยน
ก็ดีแล้ว
ลูกบอกว่าจะเปลี่ยน
นึกเปลี่ยนกันจังเปลี่ยน
อ่า
ผมก็บ่ใหญ่เลยใส่ L
บรรยากาศมาต้น
โอ้ผม L ก็บ่
ไม่ไม่ แม่ คือมากเลย หรือจะเอา
แม่
แม่ไปด้วย
บรรยากาศ
ไม่เอาอีกแม่ไม่ถ่าย แม่ไม่ให้ถ่ายด้วยอีกอ่ะ
จากหน้าที่นะไม่ได้จากหน้าที่กันแน่บ่เห็น ถ่ายไว้ก่อนรอตรงจักหน่อย
ส่งในบ้านกิจกรรมตัว ครับผม
ที่เป็นของเราขอถ่ายรูปกับพี่หมอนนะครับ
ถ่ายสามคนเลยเหรอคะ
พ่อแม่แม่ครับ มารอถ่ายรูป สาว
ที่ที่ ถ่ายรูป อาจจะเป็น ทางความแห้งครับ แพง ในมาหา มาครับ มาเด้อมาหาหลามาทำคำกับมาครับ ทำคำยังไงเก้าสิบ กิจกรรมช่วงเก้าสิบ
ไม่ไม่ถ่ายตรงไหน
เอา เอาได้เสียวันนี้ได้เสียโอ้ไม่ได้เสีย
เดี๋ยว
แมวขโมย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแมว แมวหมดได้เสีย
ถ่ายรูปลูกสาวก่อนเดี๋ยว
แพนเตอร์ไง
อ๋อ ลืมไปแล้วนะหนังการ์ตูนเรื่องนี้ เออจะโดนเลยนะ ตั้งสมัยยังหน่อยอยู่เลย
หาเสือมาเปลี่ยนเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีทั้งหกร้อยสิบพัน
แจ้งไปแล้วแจ้งไปแล้วให้ให้ลูกพี่ไปแล้ว
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก เป็นกำลังใจกันนะครับ
ไม่อยู่กับบรรลุบรรลุอยู่นี่
น่ารัก
กล่องห่อจะเป็นยังไง
เบิ่งเอาเลยครับ พี่น้อง พ่อพ่อแม่ FC นะครับมาหา ยังหลายเลยครับผม
ได้
รับชมอยู่ทางใดแน่รับชมอยู่ทางใดแน่ก็ แจ้งกันได้นะครับว่าสถานที่รับชมอยู่ชัดบ่
มาเฮาก็ต้องถอดเลยเนาะ เฮาก็ถอดเลยเนาะ เอาก็เสือน้ำมาเนาะเอาตัวใหม่มา
เอาอันเดียว
เพราะกันก็เก็บไว้ก่อน
ยังบ่ออกออกบ่เอา
อ๋อก็ดี
ว่าเคยตื่นเต้นที่กันค่ะ ผมมาถึงเลย ว่ามือหนึ่งกับใจสิขาด อะไร
ของหมอน
ยังไม่ได้ถ่ายรูปไม่ถ่ายไม่ถ่ายเลยที
โอ้โหชัดทุกที่นะครับ โอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับสมาชิกนะครับ
พอมาเล่นดีค่อยกันเล็งไม่เร็ว
ถ่ายจนโดดก็คือมันไหนหาในสองนาที
อันนี้เราต้อง
รถก็ได้ลูก
โอ้เป็นแบบติดรถเหรอ แจ๋วแจ๋ว
ข้อมูลอันนี้
<laughs>
หนึ่งสอง
ของพี่หมอนเอาขึ้นรถหรือว่า
แม่นครับปตท นวนครนะครับมีคม มีคมมันบ่ทางเขา
คุณเลยอ่ะ
ครับผม ครับผมฝากช่อง เอฟ ช่องช่องคุ้มตาแหล่ FC แบนหน่อยด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับพอกันไหม